สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางไปส่งมอบรถ Navara Black Edition คันนี้ที่ชลบุรีนะครับ คันนี้เป็นรุ่น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ 934,000 บาทนะครับ พร้อมกับชุดแต่งที่ทางลูกค้าเป็นผู้ เลือกแล้วก็ออกแบบในการแต่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับ แล้วก็ราวหลังคาที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปให้นะครับ สติกเกอร์ ต่างๆที่เห็นก็เป็นโปรโมชั่นจากทางโชว์รูมแล้วก็ชุดแต่งต่างๆนะครับ ก็ จัดแต่งให้นะครับ แต่ล้อแม็กนะครับ น้องเลือกเป็นล้อแม็กขอบ 18 สีแดงตัดสีดำนะครับ ก็ถือว่า เข้ากันแล้วก็ลงตัวนะครับ เข้ากับบันไดข้าง กระจกมองข้างนะครับ แม้กระทั่งกระจังหน้าตัวอักษรสีแดงแล้วก็สติกเกอร์คาดใต้กันชนนะครับ ก็ถือว่าลงตัวหมดเลยนะครับ ส่วนด้านท้ายก็มีตัวอักษรนาวาร่าสีแดงนะครับ พร้อมกับโลโก้รุ่น Pro 4X นะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ Black Edition คันนี้ก็เป็นสีเทาที่เรียกกันก็จะเป็นเทาลัมโบนะครับ ครับดูล้อแม็ก 18 พร้อมกับยาง all terrain นะครับ ที่ใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ มาดูภายในกันนะครับ ภายในเดิมจะเป็นเบาะผ้าก็มีการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็ตัดด้วยลายตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ ก็จะเห็นความสวยงามแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เย็บเป็นลวดลายแบบเดียวกันนะครับ ลายนี้ก็ถือว่า
มอบรถนะคะให้กับน้องชาโอนะคะที่ชลบุรีค่ะก็
ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับบรรยากาศ การส่งมอบนะครับน้องก็ให้ไปส่งที่ใกล้ที่ทำงานนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้องตกแต่งแบบนี้ถูกใจนะคะ
ก็วันนี้มีผู้จัดการไปส่งมอบด้วยนะครับ แล้วก็เป็นผู้ขับรถไปให้ด้วยครับ น้องก็จะ มีการไหว้แม่ย่านางนะครับ พร้อมกับคุณแม่ที่หน้ารถนะครับ สำหรับ Nissan Navara Black Edition สีเทาคันนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งเต็มเลยนะครับ ที่ทางโชว์รูมจัดโปรโมชั่นไปให้นะครับ ก็คุณแม่ก็ใช้ Nissan Navara มาก่อนหน้านี้เป็น NP 300นะครับ แล้วก็ Nissan Note คันนี้ก็เป็นคันที่ 3 นะครับ ที่เลือกใช้ Navara Black Edition นะครับ ก็ขอให้การขับขี่รถคันใหม่นี้เดินทางปลอดภัยนะครับ